ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับผมนะ แฟนมวยปล้ำชาวไทยครับได้เฮนะเมื่อโมโน29ครับจัดศึกใหญ่นะครับผมพากย์โดยน้าติงและพี่ปอนะฮะ ก็โมโน29ครับช่องฟรีทีวีนะฮะประกาศถ่ายทอดศึกใหญ่ครับผม Elimination Chamber 2024 นะครับผมจัดการในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมนะ ก็ช่วงเวลานะครับผมจะเป็นช่วงเวลา 4 ทุ่ม 40 เป็นต้นไปนะครับผมอาจจะเรียกว่าอาจจะไม่ได้เป็นการสดนะครับผมนะจากแมตช์จริงนะ แต่ว่าก็เรียกว่าก็เป็นการเอามวยปล้ำ WWE มาฉายอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วเป็นแบบฟรีทีวีด้วยนะครับผม ใครที่อยากดูนะ4ทุ่ม 40 ในวันเสาร์ที่ 24 นะฮะ ก็อย่าลืมไปรับชมกันได้นะครับผม สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับเกม WWE SmackDown Here Come the Pain กันนะครับผม หายไปนานฮะสำหรับเกมนี้นะ เพราะว่าเอาจริงๆนี่คือผม คือมันติดปัญหาตรงที่ว่าคือมันไม่สามารถที่จะพากย์ไปแล้วก็ปล่อยเกม run ไปได้นะ เพราะฉะนั้นคือมันจะต้องแบบว่านะต้องให้เกมมัน run ไปก่อนครับผมแล้วผมค่อยมาพากย์ทับเอาทีหลังนะ ก็เลยอาจจะมีหลายคอนเทนต์ที่มันเยอะไปหน่อยนะ นะครับผมก็เลยแบบว่ามาเอาเกมภาคนี้มาลองเล่นกันบ้างละกันนะครับผมมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะ อยู่กันใน No Way Out ครับ หรือว่าศึก Elimination Chamber นะฮะกับแมตช์นะครับผม 6 คนในกรงนั่นเองนะครับผมออกมาเป็นคนแรกนะตอนนี้ครับ Stone Cold Steve Austin นะฮะนี่ก็ Stone Cold นี่รู้สึกว่าจะไม่เคยเข้ากรง Elimination เลยนะครับผมตั้งแต่ถ้าผมจะไม่ผิดเลยคือ Elimination นี่ก่อกำเนิดเมื่อปี 2002 ใช่ไหมป๋าโตนเลิกปล้ำ 2003 เพราะฉะนั้นนี่คือป๋าบอกป๋าไม่เคยเว้ยนะฮะนะป๋าโตนบอกกูไม่เคยนะนะครับผมเนาะก็ 2002 นี่จะเป็น Survivor Series นะครับ แล้วก็ 2003 นี่จะเป็น Summer Slam นะฮะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมมา คนที่ 2 ฮะ คนนี้ก็เหมือนจะไม่เคยอยู่เหมือนกันนะสำหรับคริสเบนวาครับผมนะ นี่ครับพ่อหนุ่มจอมเทคนิคนะฮะ ก็เกมภาคแรกๆนะครับผมที่มี Elimination Chamber จะไม่มีการเปิดตัวนะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าไอ้ช็อตการเปิดตัวในกรง Elimination นี้มาในช่วงเกมภาคไหนนะ น่าจะช่วงหลังๆ 2K ไปเลยแหละนะครับผมสำหรับนะไอ้แมตช์ Elimination Chamber นะฮะ อันนี้คือผมเอาแบบว่า เอาแบบว่า six man tag ไอ้ six man battle royale นะฮะ มาเป็นแบบว่ามาทำการเปิดตัวละกันนะครับผมเนาะมาคนที่ 3 ฮะ Dead Man Walking ฮะ เดินมาแล้วนี่ แต่ว่าวันนี้ไม่เดินฮะ ขี่มอไซค์แล้วกันนะฮะ นี่ฮะ Big Evil ฮะ หรือว่านะ American Badass ครับผม The Undertaker นะฮะ ตอนนั้นแกไม่ใช้ The นะ เออ ตอนนั้นนี่เป็น Undertaker เฉยๆนะฮะ เออ หลายคนก็บอก เอ้ย มึงสัปเหร่อที่ไหนนี่มาขี่มอไซค์เฉยเลยงงมากเลยนะ แต่ก็นั่นแหละฮะ ก็คงจะคงคอนเซปต์การไว้ชื่ออะไรประมาณนี้ไว้ก่อนแหละ คืออารมณ์ประมาณแบบขี้เกียจเปลี่ยนกิมมิคเปลี่ยนชื่อไง เปลี่ยนกิมมิคได้แต่ขี้เกียจเปลี่ยนชื่ออะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับป๋าอันฮะ เออ ภาคนี้น่าจะเป็นภาคสุดท้ายนะครับผมที่ป๋าแกจะมาใช้ American Badass เนี่ยแหละนะ เพราะว่าภาคหลังจากนั้นนี่น่าจะเป็น SmackDown vs Raw นะ ก็ปี 2004 แกก็ไปเป็นสัปเหร่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับป๋าอันนะครับผมนะ แต่ว่าภาคที่จะมีเพลงโรลินส์นี้จะมีแค่ภาค Just Bring It นะครับผมแล้วก็ภาคทางด้านของ WWE Raw เท่านั้นนะ เออ ภาคอื่นๆนี่จะเป็น You Gonna Pay นะฮะ ไม่ก็แบบว่า เพลงอะไรสักเพลงอ่ะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> เออ นะฮะ มันมีเพลง Big Evil หรือเปล่านะ ไม่มั่นใจเหมือนกันที่เป็นแบบว่าเพลงแบบอารมณ์ประมาณแบบว่ามีแต่ทำนองไงไม่มีเพลงร้องนะฮะ นะ คนต่อมาครับ คนที่สี่แล้วฮะ ไออะก็ Big Show นะฮะ นี่ ก็วันพฤหัสนะฮะที่ 8 ที่ผ่านมานี่เป็นวันเกิดของแกนะ The Big Show ครับ หรือว่าพอไว้นะ เออ วันนั้นนี่ผมลืมทำคลิปพอดีไง เออนะ ก็เลยอ่ะเอาแกมาอยู่ใน 6 คนนี้ซะหน่อยละกันนะครับผมนะ พอไว้ปีนี้ 54 เข้าไปแล้วน่าจะทำไปเล่นไปนะเนี่ย เออ The Big Show ของเราครับมา นี่แกก็เคยเข้ากรง Elimination อยู่เหมือนกันนะสำหรับ Big Show นะฮะ แต่ว่าเขาเคยเข้าในฐานะป้องกันแชมป์ด้วยนะ แต่ว่าก็แพ้ Bobby Lashley ไปใน ECW นะฮะ น่าจะเป็น December to Dismember นะฮะ ปี 2006 นะครับผม มาคนที่ 5 แล้วจ้านะฮะ Randy Orton ครับผมนะ Evolution ส่งเข้าประกวดฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำหนึ่งคนที่เคยเข้ากรงบ่อยอยู่เหมือนกันนะสำหรับแรนดี้ออตันนะครับผม แต่ว่าคนที่เข้ากรงและสถิติดีที่สุดนี่จะเป็น Triple H นะครับผมนะ นี่ฮะแรนดี้ออตันครับผม มาลุ้นคนสุดท้ายกันดีกว่าว่าจะเป็นใคร นะโอ้ย ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกลครับทาจิรินั่นเองโอ้โหนี่มาแล้วจ้านะฮะ นี่นักมวยปล้ำญี่ปุ่นคนนี้นี่เองจ้านะฮะนี่ มาแมตช์นี้ครับ Elimination Chamber จะเป็นอย่างไรรอดูรอติดตามกันได้ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผม มา 6 คนจะเป็นอย่างไรรอดูกันได้นะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
มาสองคนแรกครับออกมาก่อนเลยฮะแรนดี้ออร์ตันกับคริสเบนวานะครับผมนะ นี่โอ้นักมวยปล้ำที่เคยเจอกันในฐานะแมตช์ชิงแชมป์โลกนะฮะใน SummerSlam ปี 2004 นะฮะสำหรับแรนดี้ออร์ตันกับคริสเบนวาคนหนึ่งนี่คือไม่ควรเอ่ยนามนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งตอนนี้นี่ก็ เรียกว่าก็พอมีบทบาทอยู่นะใน WWE นะตอนนี้นะครับสำหรับแรนดี้ออร์ตันนะ นานๆนี่คือแบบแกหายไปนานนะเป็นปีครึ่งด้วยกันนะสำหรับแรนดี้ออร์ตันแล้วจับโกดเลยเฮ้ยสองโอ้ยยัง kick out ฮะเบนวาบอกอะไรเนี่ยฮะโอ้ อาจจะมาโกรธฉันแล้วไวเกินนะ มา ก็ Elimination Chamber อย่างที่บอกไปก็คือเป็น ศึก ตอนแรกนี้จะไม่ใช่ชื่อศึกไงมันเป็นแค่ชื่อกติกาพิเศษเท่านั้นเองนะครับผมเนาะก็ Elimination นี้จะเป็นกรงแบบหกเหลี่ยมเนี่ยอย่างที่เราได้เห็นกันนะคนที่เป็นตัวต้นคิดนะฮะก็จะเป็น Triple H นั่นเองนะครับผมเนาะก็เหมือนประมาณแบบว่าอยากให้มี War Game นะผสมกับ Royal Rumble อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแกก็เลยจัดกรงเลย นะฮะ แล้วก็เป็นเอริกบิชอปเนี่ยแหละที่มาประกาศนะครับผมว่านะ ก็กรงนี้นะไว้ชิงแชมป์โลกนะครับผมหลังๆนี่ก็จะเป็นในส่วนของ นะเป็นชื่อศึกไปอีกทีหนึ่งนะครับผมมาคนที่3จะเป็นใครออกมาแล้วโอ้ยใครเนี่ย บิ๊กโชนั่นเองโอ้โห บิ๊กโชมาแล้วนะฮะบิ๊กโช นี่โอ้ยนี่ครับสองคนแรกนะเบนวากับแรนดี้ออร์ตันครับคนที่3บิ๊กโชค่อยๆมานี่ย่องยุ่ยยังชนกับกำแพงเลย Russian Leg Sweep ลงไปครับผมนะ เอ้ยเป็นกรงนะไม่ใช่เป็นในนั่นนะฮะ นะขออภัยด้วยละกัน ปีนี้ Elimination Chamber จัดกันที่ซาอุเอ้ยไม่ใช่ซาอุสิออสเตรเลียนะครับผมซึ่งเวลาบ้านเขานี่ก็จะเร็วกว่าบ้านเราแหละนะฮะแต่ว่าถ้า จัดกันจริง ๆ นี่รู้สึกว่าจะอาจจะเผลอๆนี่เอาอิงเวลาจากอเมริกานะฮะ อาจจะเป็นแบบช่วงแบบ ถ้าเราได้เคยได้เห็นกันมาก็น่าจะช่วงแบบดึกๆหน่อยนะฮะ เที่ยงคืนตีหนึ่งอารมณ์ประมาณแบบเนี้ยโซน time zone ยุโรปแหละนะครับผมเนาะน่าจะประมาณนี้นะครับเนาะก็ปีนี้นี่ก็ลุ้นกันครับว่า Elimination Elimination ฝั่งชายนี่จะเป็นอย่างไรนะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะหาผู้เข้าร่วมไปชิงแชมป์ number one contender ชิงแชมป์โลก World Heavyweight นะฮะ กับเซธโรลลินนั่นเอง คนที่ 4 ออกมาแล้วป๋าโตนฮะ Stone Cold Steve Austin นั่นเอง โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น random นะ ขนาดว่าผมนี้ เลือกตัวแบบว่าเลือกตัวที่จะเอามาเป็นแมตช์นี่คือแบบว่า เรียกว่ายังไงนะ เอามาตรงกับในส่วนของเปิดตัวนะครับผมแต่ว่ามัน random ไงนะฮะ บิ๊กโชบีบคอสโตนโคซะหน่อยนี่ นี่ฮะสโตนโคโดนบีบคอไปโดยบิ๊กโชนี่บิ๊กโชพยายามจะตืบนะเนี่ยเอาโดนต่อยเลย เออสโตนโคแล้วนับเลยนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นเอาอ๋อโอ้ถ้ามีการจับกดคู่นี้รู้สึกว่าจะกดได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะฮะเออป่าโตนบอกปล่อยซะเลยเมื่อสักครู่นี้นะ มาเบนวากับแรนดี้ออตันตีกันต่อครับ ใส่ Walk Slam ลงไปโดยแรนดี้ ออตันฮะ มานี่สโตนโคพลิกศพบิ๊กโชมาจะทำอะไร single leg lock ฮะ single leg lock ส่วนเบนวาต่อยมานี่ คนที่เท่าไหร่และมา DDT ซะเลยใส่แรนดี้ออตันครับผม คนที่ 5 ครับ เหลือทาจิริกับอันเดอร์เทเกอร์เท่านั้นนะ ใครจะออกมาครับมา เปิดมาโอ้โหทาจิริแฮะ โอ้เท่ากับว่าคนสุดท้ายนี่เป็นอันเดอร์เทเกอร์นะเนี่ยโอ้โหป๋าอันบอกหวานเจี๊ยบออกมาคนสุดท้ายหวานเจี๊ยบเลยนะฮะ มาดูกันดีกว่ามาตบซะเลยนี่สโตนโคต่อยครับบิ๊กโชทาจิริเดินค่อยๆย่องมาอย่างช้าๆ ฉันจะตีใครดีหว่านะฮะ คือ Elimination Chamber นี้จะต้องมีแบบพวกสายพริ้วสักคนหนึ่งนะ ไว้แบบว่าปีนกรงแล้วแบบว่าเรียกว่าอย่างไรดีอะปีนกรงกระโดดอะไรประมาณนี้แหละนะ อาจจะมีตัวใหญ่ ๆ บ้างไว้แบบว่าเออช็อตว้าวๆอะไรพวกนี้ให้เราได้เห็นกันนะครับผมนะ ซึ่งที่ผ่านมานี่เราก็ได้เห็นหลาย ๆ คนที่แบบว่า ทำผลงานได้ดีนะใน Elimination Chamber นะฮะเตะตาจนกระทั่งได้เข้าชิงแชมป์โลกนะครับผมเนาะ อย่างคนที่เราพอเห็นเด่นๆหน่อยนะ ก็จะมีอย่างคริสเบนวาไม่ได้ปั้ม <laughs> นะฮะเออไอตอนนั้นนี่น่าจะเป็นไบรอันใช่ไหมเป็นโคฟี่เป็น อะไรพวกเนี้ยนะ แต่ว่าคงไม่นับปีก่อนนะฮะ ที่บร็อกเลสเนอร์แกนี่โอ้โห มาก็มาถล่ม นักมวยปล้ำสเลเทะเลยนะ นะ แล้วก็ไปเรียกว่าไปมีแมตช์รวมแชมป์นะฮะกับทางด้านของโรมันเรนนะในปีนั้นนะครับผมเนาะ รู้สึกว่าจะเป็นบ๊อบบี้แลชลีย์นะที่เป็นแชมป์นะฮะ แต่ว่าบ๊อบบี้นี่รู้สึกว่าจะบาดเจ็บมั้งก็เลยแบบว่า ก็เลยกลายเป็นโรมันเนี่ยไอโรมันเจอกับบล็อกแทนนะฮะ ปีนั้นนะ เรสเซิลเมเนีย38 นะครับผมป๋าอันมาแล้วโดนเลย เฮ้ย Crippler Crossface นะ แล้วสโตนโคตบพื้นเบ้าสโตนโค แล้วยังไง Crippler Crossface แล้ว Crippler Crossface ปล่อยฮะเบนวาโอ้โห เหมือนจะไม่มี submission เลยใช่ไหมเนี่ยฮะนับหนึ่งได้แค่หนึ่งเดียว เฮ้ย โอ้โห แล้วใครโดน powerbomb วะเมื่อกี้ น่าจะเป็นทาจิริฮะ โดนกดแล้วโดนแรนดี้ออตันนับหนึ่งสองได้แค่สองเท่านั้น โอ้โห มา powerbomb เหมือนกันฮะ เบนวาใส่สโตนโค แล้ว superkick ซะเลย side kick ลงไปครับ ทาจิริใส่ทางด้านของแรนดี้ออตันโอ้โห แรนดี้บอกเอ้ย มานี่จะเจอกับพี่แย้งั้นเหรอ โดน Russian leg sweep ลงไปก่อนครับผม ก็โอ้โห แล้วคือพื้นที่เวทีมีตั้งเยอะตั้งแยะนะ มาตีอะไรกันอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะ ป่าโตนฮะ นี่กระทืบใส่เบนวายับเลยแล้วบิ๊กโช bear hug ครับบิ๊กโช bear hug ใส่ปาอันเนอนี่ปาอันตายไปซะนี่ ก็ช่วงนั้นนี่น่าจะเป็นที่เอา No Way Out นะฮะ ชื่อศึกเนี่ยมานะฮะ มามีแมตช์ Elimination Chamber นะครับผมนะ ในช่วงแบบช่วงปี 2007 2008 2009 2010 นะ ช่วงยุคประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะมีชื่อศึก Elimination Chamber อีกทีหนึ่งนะสำหรับ WWE นะครับผมเนาะมา แล้วจับกดแล้วสโตนโค2เอ้ยได้แค่สองเท่านั้นเบนวาบอกเฮ้ยยังทนได้แฮะนะ เบนวาโดนสโตนโค Stunner ไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ มานี่ แล้ว Sidewalk Slam ลงไปครับ โดยสโตนโค โอ้ยมาตีกันอยู่ตรงนี้นี่โอ้พากไม่ถูกเว้ยเฮ้ยนะฮะ มาป๋าอันตุยใส่บิ๊กโชก่อนเลยหน้าหงายฮะ แล้วทาจิริโดนกดหรือเปล่า เอ้ยได้แค่สองเท่านั้นเหมือนกันฮะสำหรับเรนดี้ออตัน มาสโตนโคกับเบนวาบอกมาตีกันบนเวทีดีกว่านะฮะ นี่มาต่อยฮะ เบนวาต่อยมานี่เบนวาจับ German suplex ลงไปหน้าฟาดพื้นซะเลย มานี่ทาจิริบอกมานี่มาใส่เป็น Buzzsaw Kick แตกเลยเฮ้ยแรนดี้ออตันแตกครับ แล้วจับกดเลยกรรมการนับหนึ่ง น้ำฝั่งโน้นหน้าถูกับกรงสามเรียบร้อยครับ โอ้โห แรนดี้ออตันแตกยับไปคนแรกครับผมนะ มาดูกันต่อดีกว่าว่าแมตช์นี้ใครจะเป็นผู้ชนะครับแรนดี้ออตันโอ้ไปเป็นคนแรกแล้ว แรนดี้บอกกูมาแป๊บเดียวไปซะแล้ว ก็ปล้ำเป็นคนแรกก็จะเสียเปรียบหน่อยนะสำหรับแมตช์นี้ไอ้แมตช์ Elimination Chamber นะฮะ มีไม่กี่คนเท่านั้นแหละที่เป็น 2 คนแรกแล้วก็เอาชนะได้นะครับผมเนาะ เคยเห็นนี่น่าจะเป็น Undertaker มั้งนะฮะ ช่วงที่ เรียกว่าชนะ World Heavyweight Champion หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ หรือว่า หาสิทธิ์เออ น่าจะเป็นแมตช์หาสิทธิ์นะฮะ ผู้ชนะ Elimination Chamber นะ จะไปเจอกับ Edge นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ช่วงปี 2008 นะครับผมเนาะ Edge นี้Edge เป็นแชมป์โลก World Heavyweight ไงในตอนนั้นนะฮะ Randy Orton มาโดนเฮ้ยแรนดี้ไปแล้วนี่หว่า เออ มานี่ โอ้ย โดน Alabama Slam ลงไปครับ ทาจิริ ยังไง Undertaker ส่วน Stone Cold บอกเอ้ย กูหาคู่ไม่เจอเลยเฮ้ย โอ้โห ไปไหนกันหมดวะฮะ Big Show Abdominal Stretch ใส่ทางด้านของเบนวา Big Show มี finisher และ มาส่วนฝั่งนู้นบิด wrist lock ลงไปก่อนครับ โดย Undertaker ก็ รู้สึกว่ามีไม่คืออาจจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ที่แบบว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ตัวดังๆ ที่ไม่เคยปล้ำในส่วนของ Elimination Chamber มาเลยนะฮะ ก็ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ อย่างน้อยๆก็มี Stone Cold เนี่ยแหละนะ ไม่เคยปล้ำนะ เพราะว่านะอ้าว Big Show ไปซะแล้ว เฮ้ย โอ้โห โดนป๋าอันจับกดฮะ Big Show บอกเอ้ย ไม่ทันได้ใช้ finisher เลยปล่อยซะแล้ว โอ้ย โอ้ ตายแล้วมา Stone Cold ฮะ ตีกับทางด้านของ Undertaker ต่อเตะ Stunner ฮะ โอ้ย แต่เป็นไม่ใช่ไฟ ไม่ใช่ finisher นะ โอ้บาโตน รอบเอ้ยยุคนั้นนี่ โอ้โห เอ้ยปาโตนก็มี finisher เหมือนกันไม่ใช่เหรอฮะ Stone Cold Stunner แล้ว German suplex กดฮะ ได้แค่สองเหมือนกันทาจิริ โอ้โห เบนวา มานี่ เบนวา มาโชว์เลยละกันฮะ นี่ Stone Cold เมื่อกี้มึงใส่ Stunner กูใช่ไหมจับโยกขึ้น chokeslam ลงไปครับ โดยทางด้านของนะ ปานฮะนับสอง เฮ้ยได้แค่สองอีกโอ้ยปาโตนยัง kick out ทันมานี่ แล้วยังไรโดน back suplex กลับครับปาโตน มาเหลือใครบ้างเนี่ยตอนเนี้ยเบนวาฮะ คนที่อยู่เป็นคนแรกนะ แล้วเตะ Stunner ลงไปครับใส่ทาจิริเลย นี่เออ Stone Cold นี่ finisher ของแท้นี่จะต้องไซคอนะ นับหนึ่งเอาโอ้ยฝั่งนู้นมันกดเหมือนกันโอ้โหป๋าอันบอกเอาไอ้นี่ แล้วนับสองได้แค่สองโอ้ยป๋าโตนบอกเอ้ยมึงทำให้กูเสียจังหวะนะไอ้อันเดอร์เทเกอร์เดี๋ยวโดนเดี๋ยวแล้วทาจิริ reverse มาได้มานี่ทำอะไรมา Stone Cold ตบซะเลยเออ มาอันเดอร์เทเกอร์ตีกับเบนวาไปครับเหวียงไปแล้วโดน Stunner อีกแล้วเฮ้ยใครหัวแตก อ่ะเบนวาหัวแตกฮะโดน big boot ของทางด้านของอันเดอร์เทเกอร์ครับผม แล้วฝั่งโน้นโอ้โห ตกใจนึกว่าทาจิริโดน Stunner เมื่อสักครู่นี้หัวแตกนะฮะเออกลายเป็นโดน big boot แทนนะเออ มาสี่คนสุดท้ายบนเวทีนะตอนนี้ครับป๋าอันบอกขอปีนละกันป๋าอันอยากปีนกรงฮะนี่เป็นไงล่ะปีนกรงด้วยนี่ แล้วเบนวากระโดดโอ้ยว้าว <laughs> เบนวาบอกมามานี่ป๋าอันกระโดดว้าวเหมือนกันหรือเปล่าโอ้ยไม่น่ามั่นใจเหมือนกันฮะ โอ้ยต่างคนต่างเจ็บปวดรุนร้าวเหลือเกินฮะ มาอภิกศพเบนวากดมันซะเลยกรรมการนับหนึ่งฮะสองครับ สามเรียบร้อยอ้าวเบนวาไปเลย <laughs> โอ้ยเบนวาโดนกระโดดนะกระโดดวืดนะโอ้ป๋าอันบอกจับกดมันซะเลยนะเอาแล้วอย่างไรทาจิริ มานี่อันเดอร์เทเกอร์ลากศพทาจิริเข่าดักไปก่อน ทาจิรินี่คือเคยมาปล้ำที่เมืองไทยด้วยนะใน Set Up นะครับผมนะวันนั้นนี่ผมก็เป็นได้ไปดูนะฮะแต่เสียดายว่าผมไม่ได้ถ่ายรูปกับทาจิริด้วยนะ นะครับผมเนาะเป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันนะนักมวยปล้ำ WWE ที่เคยมาไทยนะถ้าไม่นับแบบพวก live event ที่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ายุคนั้นที่ผมน่าจะ เกิดแล้วแหละแต่แค่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามีมวยปล้ำไทยมาWWE มาไทยด้วยนะตอนนั้นนี่คือแบบยังเด็กน้อยอยู่เลยมั้งนะก็เลยไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะฮะ แต่เท่าที่เนี่ยอย่างตอนนี้นี่คือมีแซ็กเซเบอร์จูเนียร์นะที่จะมาไทยนะฮะในช่วงมีนานี้โอ้ก็บอกว่าก็รอดูกันแหละนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้เห็นนักมวยปล้ำ WWE AEW อะไรให้เราได้เห็นกันบ่อยๆ แน่ๆแหละนะสำหรับวงการมวยปล้ำไทยนะครับในอนาคตเนาะมาดูแมตช์นี้กันต่อดีกว่าทาจิริโดนเข่าเอามาทาเอ้ย snapmare เอาแล้วทำอะไร reverse กันไป reverse กันมานี่มานี่ปัดขาป๋าอัน ร่วงต่อยแล้วเอาเฮ้ยป๋าอันโดนรุมเฉยแล้วทาจิริขึ้นเชือกแล้วทาจิริจะทำอะไรอ่ะปีนกรงต่อฮะจังหวะนี้กระโดดว้าวโอ้ย โอ้ยวืดอีกแล้วทาจิริโดนฮะแล้วป๋าอันบอกมานี่ดีกว่ามานี่ มาพลิกศพกดเลยละกันกรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยโอ้โหกระโดดวืดกันสองคนแล้วเฮ้ย <laughs> มาปั๊มหนึ่งทีมาต่อเลยละการสโตนโค stunner ลงไปครับนี่เป็นไงล่ะฮะสโตนโคบอกมานี่แล้วพลิกศพกดเลยกรรมการนับหนึ่ง สอง สามเรียบร้อยครับโอ้โหสโตนโคครับนะโอ้เข้ากรงครั้งแรกก็ชนะมันซะเลยนะฮะนี่ ผู้ชนะในแมตช์นี้ครับ Here is the winner Stone Cold Steve Austin นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม WWE SmackDown Here Come the Pain นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับ อยากดูใครเจอใครก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ